ยายลัน ฉันจะทำให้แม่ของรับฉันเป็นลูกสะใภ้ให้ได้ แล้วแม่ของจะต้องเสียใจ ที่เสียลูกสะใภ้ที่แสนดีอย่างฉันไป ยังไงฉันก็ไม่ยอมให้ไอ้หมาแต่งงาน นี่ ไม่รู้เลยเหรอว่าตัวเองอะดวงตก ตกถึงขนาดไปคว้าผู้หญิงที่ไหนก็ไม่รู้มาเป็นเมีย
มายมก็ญาติห่างๆของฉันไงแม่จำไม่ได้เหรอ
ฉันหมายถึงผู้หญิงที่ไม่มีหัวนอนปลายเท้าเนี่ย แม่ แต่นี่มายมอยู่กับเรานะแม่ มันเป็นคำเปรียบเปยลูก โอ๊ย ไม่รู้อ่ะ ยังไงฉันก็ไม่จัดงานแต่งงานให้เด็ดขาด มายมจะทำทุกอย่างให้แม่ของขอแค่แม่ของยอมรับในตัวมายมเท่านั้น ฉันขอท้าเธอแข่งกันปีนต้น
นี่เราถ้ายังมองพี่กับพี่ เราก็ไม่ต้องเจอหน้ากันเข้าใจไหมเป็นผู้ชายมีเมียกี่คนก็ได้ มีเมียคนเดียว เสียชาติเกิดเว้ย
ผู้ชายเฮงซวย
ต่อไปเธอต้องเอาชนะใจแม่ของเราเลย
สวัสดีค่ะ
วันนี้เธอเก่งมากเลยนะ
ขอบคุณผู้ติดตามใหม่นะคะ เดี๋ยวลงไลฟ์แล้วจะติดตามกลับนะคะ ขอบคุณมากค่ะ พ่อทานข้าวจะอิ่มแล้ว จะหมดชามแล้ว พ่อมีกำลังใจเยอะแยะเลย พ่อโรยด้วยหมูหยอง <laughs> พ่อชู2 นิ้ว
เล่นงานเราอยู่ทุกที่
อ่อนโยน
คุณลุงศักดิ์ออนไลน์สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณลุงศักดิ์ออนไลน์ให้กุหลาบมา2 ดอกพ่อ <laughs> พ่อชู2 นิ้ว <laughs> ขอบคุณมากค่ะคุณลุงศักดิ์ออนไลน์
อายุมากขึ้นการเสียความจำปัญหาสุขภาพเหงือกจะรุนแรงขึ้นค่ะ
ขอให้สุขภาพดีค้าขายเจริญรุ่งเรืองการงานเจริญก้าวหน้าสุขภาพแข็งแรงนะคะคุณลุงศักดิ์ขอบคุณมากค่ะ
และดูแลเหงือก ช่วยลดสิวฟันได้จริงค่ะ
<laughs>
Galaxy S24 Ultra ให้มัน wearing a green shirt.
มีกระดูกหมูสีเทา
ได้ครับผมข้ามไป2 นาที
พ่ออิ่มแล้วเหรอ
พูดปุ๊บแปลปั๊บง่ายๆแค่นี้ วางจำหน่ายแล้ววันนี้
นอนน้อยงานเยอะชอบ
คุณลุงศักดิ์ออนไลน์สวัสดีค่ะ สุขคุณลุงศักดิ์บอกว่าพ่อคุณลุงศักดิ์บอกว่าสุขสันต์วันตรุษจีนครับร่ำรวยเฮงเฮง มีเงินทองมากมายในวันตรุษจีน <laughs> ขอบคุณมากค่ะคุณลุงศักดิ์ที่อวยพรให้นะคะ ขอให้พรทุกอย่างกลับไปย้อนกลับไปที่คุณลุงศักดิ์ทุกอย่างนะคะคุณลุงศักดิ์ขอให้คุณลุงศักดิ์
ยังเฉยไม่
สุขสันต์วันตรุษจีนนะคะคุณลุงศักดิ์จะได้ร่ำรวยเฮงๆ
ก็รีบ ออนไลน์
<laughs> มีเงินทองมากมายในวันตรุษจีนนะคะคุณลุงศักดิ์
อาหารทั้ง10ชนิดรู้สึกกระชับ
คุณลุงศักดิ์บอกว่าสวัสดีครับ คุณกิตยาคุณพ่อและคุณแม่ครับ
และสารสกัด
<laughs> แม่มาแล้ว
ไม่เหี่ยวรู้หรือเปล่าว่ากินเมื่อก่อน
<laughs>